สวัสดีค่ะ หวยฮานอยจ้าหวยฮานอย ถ้าไม่อยากลงก็ถ้าไม่ลงก็อยากลงเนาะพี่น้องเนาะ ปรับใส่แล้วก็ยังบ่มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หวยฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่น้อง ปกตินะ ยี่สิบเอ็ด ออก เก้าแปดศูนย์ แปดหกล่างเนี่ยพี่น้อง สามตัวบนนี่ตัวนี้ อันนี้สองตัวล่างเด้อ ออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดใหม่ให้ระบาดนี่เฮ็ดใหม่อีกเด้อพี่น้องนะปรับอีกก่อน คือคือเว้าให้ฟังละพี่น้องปรับไปเรื่อยๆ ตัวใดมันมันเข่าเฮาก็ยังบ่ปรับที่พี่น้อง นี่เด้อ ตัวนี้เข่านี่เฮาก็บ่ปรับมันใส่ตัวเก่าอยู่ นี่ ตัวนี้มันได้สี่เห็นว่าได้สี่กับแปดเฮาปรับปรับปรับบวกสี่ ปรับบวกสี่ก็เป็นแปด ตัวนี้ก็บวกสองว่างหันมันอันนั้นลบสามเนาะพี่น้องเนาะ ลบสามก็บ่มาให้เฮา บัดนี้เฮามาบวกมันจังค่อยได้แปดอ๋อบวกสองบัดนี้ ก็ได้ศูนย์ แปดเก้าศูนย์ มันออกเก้าแปดศูนย์นี่พี่น้องเก้าแปดศูนย์เนาะ ออกเก้าแปดศูนย์ ปรับแล้วพี่น้องปรับใหม่ละ บางหันมันลบมันบ่มันบ่เข้า ตัวนี้ลบเข้าบัดตัวนี้มันลบเพราะบ่เข้า บัดมาเฮ็ดบวกศูนย์ก็มาเป็นเขาเข้าบัดนี้บัดสุดท้ายเขาก็มาเอาบวกคือกันนี่บัดนี้พี่น้อง บวกสองนี่บัดนี้ บวกสองอันนี้ก็ได้ศูนย์อันนี้ก็บวกสองก็ได้สามกับหนึ่งซะนี่บัดนี้ นี่แหละพี่น้อง มา มาลงให้เบิ่งบัดนี้ ฮานอย ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ติดแต่เก้าตัวเดียว <laughs> ติดแต่เก้าว่ามันสิมาตัวนี้เนาะนี่เนาะตัวนี้วงผิดซื่อๆดิพี่น้อง ที่จริงว่าว่าว่าวงตัวนี้มันบ่มาจ้ะ ออกเก้าแปดศูนย์ติดแต่เก้าตัวเดียวเด้อพี่น้อง บ่เป็นหยังพี่น้องครับ เบิ่งเป็นแนวทาง ม่วนซื่นไปเรื่อยๆบ่ซื้อว่าเป็นหยังเด้อเบิ่งไว้เป็นแนวทางซื่อๆฮะปากกาคือยัง เป็นแบบบ่ออกแท้ โอ้ย ทั้งสองอันห่วยหมดทุกอันเลย ฮานอย ฮานอยฮานอย ที่ยี่สิบสอง วันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดออกไปแล้วยี่สิบสองออกไปแล้วยี่สิบสามบัดนี้บ่ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามเมษายน หกเจ็ดโอ้ยหาปากกาใหม่ก่อน หาปากกากัน มาละปากกา โอ้ซองอันนี้สิได้เอาทิมนี่ละพี่น้องมันบ่เข้ามันบ่ได้ละ ตัวนี้ซื้อใหม่ ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบัดนี้ สามตัว สามตัวตรงโต๊ด ตรงโต๊ดไว้ก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะเทื่อมันมาตรงให้เฮา เฮ็ดออกมาแล้วได้ศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หก สาม ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่สาม สี่หกหนึ่ง สี่หกสาม สี่สี่หนึ่ง สี่สี่สามนะพี่น้อง สองสี่หกแปดแปดชุดด้วยพี่น้อง แปดชุด ปรับแล้วพี่น้องปรับแล้วโอ้ค่าแต่เบิ่งมันบ่ได้ตัวสั่นนี่เนาะ อ่ะปรับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางค่ะแนวทาง ฮะ ฮานอยจ้ะ ลงแนวทาง ฟังคำเตือนก่อนทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง หวยมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้ำค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะฮานอยวันที่ยี่สิบสาม แนวทางค่ะแนวทาง ออกไป แล้วคือตัวนี้ เก้าแปดศูนย์ ให้เด่นให้ว่าพี่น้องกันให้เด่นให้เด้อ กันให้เด่นให้ก็สิเด่นแบบนี้เนาะมันเคยมาแบบนี้ บางอย่างนี่ก็ว่ามาแบบนี้ก็เด่นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆเด้อ เจ้าของพอหยอดอยู่นี่ล่ะนี่ก็ได้ ตัวนี้มันออกเท่าใดเก้าแปดศูนย์นั่นวะเก้าแปดศูนย์ ตัวนี้มันก็ต้องเป็น อะไรวะหกสี่ หนึ่ง เน้นให้ตัวนี้เอาหกสี่หนึ่ง หกสี่สาม ถ้าแม่นสองตัว ถ้าแม่นสองตัวเนาะพี่น้องเนาะแปด แปดเก้าหรือแปดศูนย์หรือว่าเก้าแปด มันก็บ่เข้าอยู่ดีละพี่น้องมันมาแต่เก้าตัวเดียว เมื่อวานนี่ก็ว่ามานั่นผิดสามตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะมาทั้งเก้าทั้งแปดเนาะ งวดนี้มาเก้าตัวเดียว เบิ่งงวดหน้าสิเป็นจั่งใดงวดหน้า พิเศษพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยลืมบอกว่าฮานอยพิเศษเด้อ ฮานอยพิเศษ เฮ้ยไม่ใช่ปกติโอ้ย ปกติเด้อ อ่ะแคปหน้าจอค่ะสวัสดีค่ะ ไว้เป็นเพียงแนวทางจ้า